ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່. ອອກແມ່. ມາ ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ ຂ້ອຍເອົາໃຫ້. ບໍ່ເຫັນມັນເດີລູກ ບໍ່ເຫັນມັນ ບໍ່ເຫັນມັນ. ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ກິນ. ສະບາຍດີເດ້ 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 ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ອ່ະ ສະບາຍດີກ່ອນ. ນຳກິນປາ ປານິນທອດ ທູຄັບ. ບໍ່ກິນນົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຸຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ເອົາຕຸ ຊິອອກນົມບໍ່ ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຄອມເມັນມາບອກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີປະສົບການ. ເຮີ້ຍ ອອກ ອີນົມ ຫົວ ລຸງເພິ່ນໄດ້ທອດປານິນມາ. ຢາກໃຫ້ກິນເດ້ເນາະ ເຮົາຍັງນ້ອຍໆ ກໍຊິມາຢາກ ເອົາກິນລູກມາ ຊິເອົານີ້ໄປໃຫ້ນົມນີ້ ເອົາກ້າງມັນນີ້. ນົມ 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 ນົມ. ໄປກິນລູກ ໄປກິນ ເຊາະ ເຊາະ ເຊາະ. ເຊາະ ກິນກັບເຂົ້າບໍ່? ມາ ມາ ມາ. ຂໍຄຳແນະນຳແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພູດໄປພາຊິຕິດ. ເຮັດຈັ່ງໃດ? ປີ ໂອ້ຍ ເຈັບເດ້ ປີ 7 ເດືອນບໍ່ຊິຢາກກິນນົມ. ທາງເຊົ້ານີ້ໃຄແຕ່ກິນເຂົ້າ ພັດມາກິນນົມປ່ຽວນະພີ່ນ້ອງ ມັນຊິດີບໍ່? ນົມປ່ຽວນະກິນຢູ່ ກິນຫຼາຍ ກິນຫຼາຍເລີຍ ເກືອບແມ່ນເບິດເຄິ່ງບໍ່ຈັກ. ຢ່າເຮັດ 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 ຢ່າເຮັດ. ບາງເທື່ອມັນກໍກິນເຂົ້າໄປແລ້ວຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ເປັນ 10 ກວ່າຄຳ. ເຊີ ຈະຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ລູກບໍ່ກິນນົມກໍອຸກອີກແລ້ວເຮົາ.
ใครแต่เพิ่นกินนั่นกินนี่ คือปลาก็กิน หัวซักลูกหัวซัก บ่ไปบ่ไปแม่ถ่ายคลิปให้เห็นอยู่นะ แม่ถ่ายคลิปให้เห็นอยู่ สบายดีป่าลุงเร็วๆ สบายดีงามๆก้มหัวลงนำ สบายดีป่าลุง ก้มหัวลงนำ ก้มหัวลงนำ <laughs> ฮ้องพ่อมากินปลาเร็ว
กิน
มาพ่อมาเร็ว มากินเบิดบักหลายเลย
กินหลายเลย
ตอนที่ 2 เลย ตอนที่ 2 ก็กินแม่กับแม่นั่นแหละ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาแนะนำแหน่เนาะว่าโพดดอกปี 7 เดือนเลย 7 เดือนติเฮ้ย คักแน่กว่าว่าบักหำปี 6 เดือน เพราะว่าสิมาหย่านม มันก็บ่หลายก็ 2 ปีปลายซะ ก็ยังไค ฮ้องพ่อ ฮ้องพ่อมาเข้ากล้องนำ มา มา แน่ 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 บ่ลงลูก บ่ลง
น้ำ มาพ่อเอาให้มา
กินน้ำบ่
ไป ไปกิน มากิน
บ่ ให้กินให้แล้ว กินแล้วมันก็เอาเมี้ยน มันก็จั่งมา
เอาเมี้ยนลูก เอาเมี้ยน กินแล้ว
กินแล้วแล้วเอามาลูก กินแล้วแล้วเอาไว้ ไคแต่ว่ากินนั่นกินนี่พี่น้อง หากนมนี่ติ
ไป ไปกิน
นมอีหยังที่หมอกินน่ะเฮ้ย เขาเจ้าเอิ้นนมหยัง
มา มา
นมยาคุบ่
หยัง
นมอีหยังบ่คำกิน
โปรโมท
แม่น นมอีหยัง
จัก
มันดีบ่ฮู้ว่าจั่งใด
มันก็ดีหมดเลยนม
ห่วย ย่านว่าเด็กน้อยมัน แต่มันก็อยากเปรี้ยวอยู่พี่น้อง
นมญี่ปุ่น ไปกินกับแม่ เออ ไป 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 กิน กิน
อีนมเบิ่งอะ
ขยะมันไปกินกับแม่
ออก ดื้อเด้อ
ไป ไป ไป
มาลงมา มาเร็ว มาเร็ว
พ่อก็สิกินคือกัน ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมา สบายดีพี่น้อง ขึ้นมา เดี๋ยว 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 ใส่ ใส่ พูนของบักหล่า
บัดเวลาเพิ่นหิวมาเพิ่นก็สิแอบหั้นนะพี่น้อง อยากกินนมหั้นนะ แต่ว่า
แต่บ่กิน
บ่กิน แล้วก็ อุ้ย กินแล้วจะเอามาให้คน อุ้ย ถาพี่
นั่น เอาตัวนั้นลูก
หยิบก็แม่นหยิบอันนั้นเข้าปาก กินหอมบักหำนี่แม่ใบ้ให้แน่ ตัวนั้นมัน
ตัวนี้มันมีแต่
อีนมเบิ่ง บ่สิมาห่างผ่านกล้องนี่แหละก็ ก้มหัวลงนำ
กินได้หลายแล้วนี่
กินหลายเติบกินนี่ตีบน้ำมันแหละ กินแล้วก็ไปกินน้ำ
กินกินลูกกิน โดย ใครจะกินข้าวกินปูกินปลาเนาะแต่นมผัดบ่อยากกินกินแต่นมเปรี้ยว
นมเพราะว่า
นมเปรี้ยวก็กินเล็กน้อยเนาะ
เอ้ยหักมันนี่หลายเด้มันกินรอบเดียวจนครึ่ง
อันนั้นน่ะเจ้าบ่ได้กินนำบ่
บ่ได้มื้อนี้ข้อยบ่ได้กินเลย
เออกายครึ่งซะ กินหลายเติบคือว่าแล้วตั้งแต่ตื่นมา6โมง อย่าว่าแต่6โมงซะกินนมตั้งแต่เที่ยงคืน
ประมาณ9 โมง 10 โมง
กินนมไหนล่าสุดนะแล้วก็มากินนี่ พยายามให้กินน้ำกินน้ำหลายๆบ่กินนมบ่กินน้ำบ่ได้นะย้านขาดน้ำ
กินน้ำน้ำก็กินหลายอยู่มื้อนี้
กำลังปรับตัวบ่
สิหย่านมบ่คือว่าจั่งใด บ่ห้ามสิอยากกินนมบ่ลูก หมอย
สิไปไสอีกล่ะ สิไปไสอีกล่ะ อิ่มแล้ว
กินน้ำ ไปกินน้ำน้ำ อยากกินน้ำแต่ยังบีบบ่เป็นพี่น้องไปแล้วก็
มาพอให้นะ
เอาตอกเอาจอกไปโต่งนะ
เอากิน กินแล้วลูกกินแล้ว โอ้ย ขยะมันอย่าเฮ็ดมันสิโปะใส่หัว
บ่เล่นเด้อบ่เล่นเด้อห้องลุงเด้อลูก มื้อแลงให้เอื้อยเอาขึ้นเมื่อค่ะก็มันสิเอาขึ้น
กินเลยแม่
หาแน่
เออกินแล้วลูกกินแล้วโดโดกินแล้วกินแล้ว
เจ้าออกนมได้เฉยเจ้าออกนมจักเดือน
บ่จักแล้วมันสิไปจัก อย่าเฮ็ด
ข่อยคือจ้ะ
ไปนะ
เอื้อยบ่แม่น ปี2 ปีปลายบ่อีน้อย
2 ปีไปเนี่ยเอ่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังกิน
บ่แล้วว่าออกนมผงนั่น
เฮียงกัดตีน เฮียงกัด
กินน้ำแน่เด้อ ให้หลากินน้ำเด้อ โดย มีแต่เออเดียวพี่น้อง
โอ้ยสิมากองก้นอะไรขึ้นดีๆ
ให้มากองกองสิปะลุง
อ้าว
เอาข้าวใส่ให้น้ำอีกได้หักบ่กิน ให้ดอกบางเที่ยงเฮาก็ป้อนไปแล้ว กินข้าวต้มคือเก่า ต้มข้าวให้กิน แต่ก็กิน
แซ่บบ่ลูก
บ่หลายเท่ามื้อเช้ามื้อเช้านี่กินหลายมื้อเช้า
แซ่บ ไปใช่อีกเลย
เจ้าสำคัญกินน้ำตอนไปกินน้ำ
เริ่มสิอิ่มแล้วเริ่มสิอิ่มแล้วกันเนี่ย บ่เล่นได้บ่เล่นได้ <laughs> ดู มาพอให้เบิ่ง อ้าว เห็นอะไรถูครับตุ
กระเพาะขึ้นแล้วบัด กินข้าวบ่ตรงเวลา
บ่คือกระเพาะลงไหมเนาะ
2 โมงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเพล
ไปหากินข้าวก่อน
ป้าน้องเฮ้ยป้าน้อง ป้าน้องให้นมกิน ไปอีนมมึง มันเคาะหัวแล้วลูก อุ๊ย
อ๋อเนาะ
มันเคาะหัวเลย มาผู้พ่อผู้ปัดก็ได้ <coughs> บ่เอาเด้อจานตัวนั้นเด้อเออมาทางเสียจานของหามาลงมาแล้วลูก หยิบคือเขา <laughs> เอ้ยหยิบถือเขาบ่ถือซะปา กินแล้วลูก มาม่ำอีแล
กินยังเลย ขนมมามาพ่อให้มา
ขนมบ่เอาให้ แต่ว่าของหวานมันบ่อยากให้กินปานใดเด้อของหวาน
มาของหวานนี่ ของหวานหวาน
อย่าได้เอา
บอกกินดอก
บอกว่าซ้อนมันไม่ได้ให้มันเอา
สักหน่อยก็ให้พ่อ
กัดทิ่มซื่อๆเนาะ ไปละพี่น้องเอ้ย อย่าลืมแนะนำมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเคยมีบ่ ปี7 เดือนอยากกินนม หรือว่าเป็นนำหยังเนาะ
มาชนชนชน
ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ
เย็นบ่เนี่ย
ไปแล้วสบายดีบ่ซิน
เย็นบ่เนี่ย สบายดีพี่น้อง